ກັບສະບາຍດີ ສະຫວັດດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນສູ່ໝ່ອງສູ່ບ່ອນເນາະ. ມື້ນີ້ກໍມາພົບພໍ້ກັບຊ່ອງອອນສາວລາວບ້ານນາເນາະ, ແຕ່ວ່າມື້ນີ້ອອນກໍຊິທຳຕາມຄຳຂໍຂອງ FC ໜຶ່ງທ່ານເນາະ ທີ່ເພິ່ນບອກອອນມາວ່າບໍ່ຕ້ອງອາຍດອກ ຖ່າຍຍາຍມາໃຫ້ເບິ່ງແດ່ເນາະ. ມື້ນີ້ອອນມີໂອກາດ ອອນຈະໄດ້ໄປເກັບຜັກຢູ່ສວນຍາຍອອນກະ ບໍ່ແມ່ນນະ ສາວຫານນະບອກວ່າອອນຢາກໄປເກັບຜັກຢູ່ສວນຍາຍເນາະ. <laughs> ອອນກໍເລີຍໄດ້ໄປນຳເຈ້ ເຈ້ລາວກໍພາໄປເນາະ. ມີຫຼາຍຢ່າງໃນສວນລາວ ກໍມີຜັກຄາວທອງ ຜັກແບບລາວເຮົາເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ, ລາວມັກປູກເນາະພີ່ນ້ອງ. ດຽວເຮົາຊິພາພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງໄປເບິ່ງນຳກັນກໍແລ້ວກັນເນາະ, ໄປເບິ່ງເອົາເນາະວ່າມີຫຍັງແດ່ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ກະພີ່ນ້ອງຖາມມາວ່າເພິ່ນເປັນຄົນໃສເນາະ. ຍາຍນະໜ້າຈະເກີດຢູ່ຂອນແກ່ນ ໄປໄດ້ສາມີຢູ່ພາກໃຕ້ ກະໄປຢູ່ພາກໃຕ້ກະເກືອບເຄິ່ງຊີວິດລາວວ່າ. ແລ້ວລາວກະຍ້າຍເຂົ້າມາຢູ່ກຸງເທບກັບເຫຼນເນາະ, ເຫຼນບໍ່ເມືອງ?
ແມ່ນ.
ກັບເຫຼນລາວ ແລ້ວກະມາລ້ຽງເຫຼນຂອງເຫຼນ
ຫຼອດ.
ລາວກະມາລ້ຽງຫຼອດອີກຄົນໜຶ່ງເນາະ.
ແມ່ນ ເຂົາເຈົ້າເອີ້ນ
ນັ້ນແຫຼະ ຊີວິດຄົນເຮົາກະປະມານນີ້ເນາະແມ່ນ້ອງເນາະ. ລາວກະເປັນຄົນ ຜູ້ຍິງຄົນໜຶ່ງທີ່ສູ້ມາເນາະ ຈົນເຖົ້າ ຕ້ອງມາລ້ຽງລູກລ້ຽງຫຼານ ຈົນມາລ້ຽງເຫຼນລ້ຽງຫຼອດອີກເນາະ. ໄປເບິ່ງລາວນຳກັນເນາະວ່າລາວຊິເປັນຈັ່ງໃດ. ອາຍຸຍາຍກໍປະມານ 71 ປີແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ໄປເບິ່ງນຳກັນເລີຍຈ້າ.
ຜັກອີ່ຫຍັງກໍໄດ້ ຜັກຄາວທອງ ຜັກຄາວທອງອະ. ໂອ້ ຜັກບົ້ງ ມາກັບເຈ້ຄ່ະ. ໂອ້ຍ ໃສ່ຊຸດງາມເລີຍເນາະ <laughs> ໃສ່ຊຸດງາມເຂົ້າສວນເລີຍຍາຍ. ອໍ ຍາຍໄປຝັ່ງນູ້ນບໍ່?
ຍາຍມັນນີ້ ມັນເກັບນ້ຳມັນ ເອົາຫຍັງມາກິນກັນເລີຍນີ້.
ອໍ
ຕົ້ນໄມ້ແຕ່ເຊົ້າ ໂອ້ຍ ຊິຮອດ ຊິຮອດລະ.
ໂອ້ ໃສ່ຊຸດງາມແທ້.
ເອີຍ ກິນບໍ່ນີ້ອັນນີ້?
ອໍ ມະລະ.
ກິນບໍ່?
ຄ່ະ ເອົາໄປໃສ່ແກງໜໍ່ໄມ້.
ເອົາໜ່ວຍມັນໃຫ້ ຜັກແພ້ວ.
ໃສ່ວ່າ ຜັກອີແຍງເຫรອ? ຍາຍປູກຕິດແຫຼະເນາະ. ໝາກຫຸ່ງຍາຍນະເປັນແລ້ວເນາະ ມາບາດນີ້. ໂອ້ ດຽວໜູໄປເອົາໄກ່ກັນເດີ. ນີ້ຍາຍເກັບ. ອໍ ບັກຫຼ້ານອນຕິ?
อันนี้ก็บ่ค่อยตัดเนี่ยเลย จั่งขี้หลายเนาะยาย
สิตัดออก สิตัดไปตากเฮ็ดยา
ยายเก็บผัก มันเป็นยาเบิด
เป็นยา ผักขาวก็เป็น ผักขาวอยู่บ้านเขาหาหม่องน้ำๆ เขาเอารถใส่เอา
เป็ดเนาะยาย
เป็ดกระท่อมเนาะ
เป็ดมันขี้หลาย <laughs> เป็ดคือขี้หลายยาย <laughs> ยายก็สบายดีวะ
สบายดีอยู่ยาย แต่ตาน่ะมัวอยู่นี่
ตา
บ่เห็นหู
ใส่แว่นดิ
แว่นกันใส่แน่บ่แน่ มันแว่นซื่อ มันคือแว่นตัด ใส่ได้คราวเดียวมันก็เป็นลายใหม่
ไปตัดใหม่ ปีใหม่ เจ้าก็ดูปลูกผักปลูกหญ้าเนาะยายเนาะ
เฮ็ดไปกันละลูก นี่คือเฮ็ดหยังคน นั่นน่ะเนาะ ก็เฮ็ด อันนั้นก็พับก่อน
อันนี้น่ะกินได้บ่ยาย
ได้ตัวปลูกไหม
เออ
ผักกาดจองอ่ะ
เอาไปใส่อ่อมบ่
ใส่อ่อม น้ำนั่นเขาตำๆ กับเขาก็ลวกใส่ดอกมันน่ะ เพิ่นน้ำรถยังมีขายอยู่
ตกลงนี่ก็คือบ่เห็นเลยนะพี่น้องเอ้ย
ตกอีหลีแล้ว อันนี้มันสิหักแล้วนี่ สิหาไม้มาเกยไม้อยู่นี่
อย่าให้หนูถ่ายเป็ดเลยไง
น้องเดียวเป็ดแล้วบ่
โอ้ เป็ดนะ เป็ด ยายซื้อไอ้นี่บ่เป็ดนะตอนนั้น
นี่บ้าน
อ๋อ มี
นี่ เนี่ยมันลอยอยู่ได้เนี่ย แม่นเบิดได้เนี่ย
ระวังเลยยาย
มันหุบลงไปด้วย ยายเอามาถมเลยด้วยเนี่ย
เออ
เนี่ยแม่นผักขาวเนี่ย
โอ้ ผักขาวพุ่นน่ะ
ยายเอามาตั้งเสียบไว้อีก นี่ นี่เขาก็เสียบ
มันเบิด
เสียบไว้ไหมก็
อันนี้ผักกาดนี่ยายก็เอามาเสียบบ่นี่
หว่านไว้ ว่าสิหว่านใหม่
มันเบิดแล้วบ่ที่ยายหว่าน
เขาก็หว่าน เขากินเนี่ย
อ๋อ
เก็บเอาไหม
บ่ พวกหนูบ่ค่อยกินผักอันนี้ เจ๊พวกหนูกิน บ่ต้องเก็บดอก
เจ๊มาเนี่ย ยายเก็บไปให้
เออ หมากถั่วนี่หวานดีนะยาย
เขาก็เบิดดกที่หยังนี่
เอาเลย บ่มาเดือนเดียว <laughs> บ่มาเดือนเดียว หมากถั่วก็เป็นหมดเลย ถั่ว
แล้วเนี่ย นี่หน่วยมันน่ะ เก็บทุกมื้อ
งานหลายบ่ยาย งานหลายติ เออ
ยายอย่าลืมฝากไปให้หนูกินเด้อ หมากอันนี้เด้อ
โอ้ บ่ลืมดอก
หมากด้วย เอาไปเฮ็ด
มันเขาก็เป็นดอก
กินเมี่ยง แกงหน่อไม้มื้อแลง ยายคือเหยียบมันลงอันนี้ยาย อันผักอันนี้จ้ะนะ เฮ้ย ผักอีแยง
เป็นหยัง
นี่เจ้าคือเหยียบลงอันนี้
บ่เห็นเนาะ ตาบ่เห็นหงเด้อคุณมึง ไปซื่อ
ระวังเป็นลมเป็นแล้ง
เป็น
คนในซอยนะยาย ยามมื้อเช้าน่ะเห็นกันอยู่ ตื่นเช้ามาว่าตายแล้ว
ซอยไหน
หนูเลยใจหายแท้ค่ะ
เออ ช่างว่าแท้ เนี่ย เอาถมเรื่อยนี่ ที่ปลูกผักกาดด้วยนี่มื้อนี่
แถวนี้นะ
ปลูกใหม่ สิตัด
ยายสิตัดไปเฮ็ดยา
ตัดอยู่ ตัดแล้วตากส่งไปให้น้อง
น้อง ยายเป็นเอื้อยอีก
เป็นเอื้อยจ้ะ
เออ
เป็นเอื้อยแล้ว แล้วเป็นลูกหลาน
เออ ยายก็ถือว่าบุญวาสนาบ่เป็นหยังหลาย คนเจ็บเป็นไข้พุ้นได้
71 แล้วเด้
ยาย ปีนี้ ปีนี้นะ
เออ มาอยู่นี่เลขออกให้เขาสามเทื่อละ
ยายนะ
71 เขาก็ถืก ไอ้ 70 เขาก็ถืก เขาถืกสามงวดละ ย้ายมาอยู่นี่
หนูเลยว่ายายกลับไปเที่ยวจังต่างจังหวัดนำเจบ่
โอ้ บ่ได้กลับแล้วลูก หลาน มันทั้งหลานเลยบ่ไป บ่อยากอุ้มมันไปไกลเพิ่ง งานก็ไปบ่ได้ แม่เฮ็ดงาน เอางานเฮ็ดเอางานเอาเงินไป
หัวจิงไข่ หัวจิงไข่ก็ได้ ก็ได้ ยายเอาได้แน่นะ
มื้อนี้
เดี๋ยวหนูสิไป
ปลูกก่อน ทางพุ่นบ่ทันเป็นหัวดอก มันปลูกมันบ่ทัน
ค่ะ
ผักกะแยงพอแล้วสิ
พอแล้ว พอแกงหน่อไม้สิ
พอแกงหน่อไม้
ค่ะ
เนี่ยในนี่มันเป็นหัวมันบ่ทันใหญ่
อีหยังยาย
หัวจังไคมันบ่ทันกด มันก็ปลูกเนาะ มันบ่ทันได้
มันบ่ทันตึงเนาะ
เออ มันบ่ทันฮอดอายุมันเนาะ มันจะมันย้ายมาปลูกใหม่หมดเนาะ
พริกมะเขือพี่น้องเอ้ย
ขอเหนียวบ่ได้สิ
มะเขือก็ใหญ่ก็ใหญ่แท้
โอ้ย กินจนบ่อยากเลยมะเขือ กินไปเลย
มะเขือยายดกไง ใบมะขี้หูดหายไปใส่เบิด
ฮะ
ใบมะขี้หูดนี่หายไปใส่เบิดยาย
โอ้ย เขาก็สิเด็ดตัว เจ้าเด็ด ข่อยเด็ด
หนูขึ้นไปคือไปนั่นขาสั่นแรกๆ แล้วนะ
พี่เอถ้าไม่ได้ทำพี่ขึ้นได้ แต่ว่าทำตลอดไม่ได้
หนูย่าน
ตัวนี้เนี่ยค่ะ ตัวนี้
ผสมเหมือน
ยายเสียว ยายเสียว
ยามตัดนั่นแหละ มันสิบ่ลงไปต้นไม้เราเลยบ่นะ
เดี๋ยวไปเบิ่งกัน
ขึ้นนี่ล่ะ แก่อยู่ อันนี้แค่หนู ตัวเมียเรามาเบิ่งให้ เจ้าระวังเด้อ
ลงคูแล้วลูกเด้อ ยกยายอยากเอาคูออก เอาเพิ่มเด้อ
ลงมาแล้วนะทุกคน โอ้ย
สองหน่วย เอาเมื่อวานนี่ หอมเลย หอม
ต้นนี้คล้ายๆ มันเป็นมะพร้าวแดง
มะพร้าวกรอบๆ แต่ต้นนั้นมันออก
มะพร้าวไผ่บ่ หือ
ต้นนี้กับต้นนี้มันคือกัน
ไฟเนาะ
ต้นนี้ก็แก่แล้ว แก่หมดแล้วนี่ เปลือกเหลืองนี่ กำลังดำ แม่หนูมาเนาะ มะพร้าวหาวมันตกที่ผาโอ่ง
ดี ย่างไปพอดี
ยังไงไอ้ไว้ เออ ตกตับแล้วเนาะ ตี 1 มาจะตื่น
ตัวใด อ่อนบ่
ตัวใด บักพร้าวอันนี้มันสุกจากดากไปหัวแม่นหรือ
หัวมา
สิ
มึงเฮ็ดสุโล
เอาจากแต่เอาต้นเมืองใดให้พี่ขวัญเนี่ย อยู่ดากมันแก่กว่าหัว ก็หนูที่ว่า
โอ้ แก่แล้วบ่จักเนาะ มีเนื้ออะไรมั่ง บอกอีก
ข้าวบ้านกูมันกระสุกแต่ดากไปหัวแหม
โอ้ย ห่วง
มันสิห่วงคนห่วงมีดตัวเนี่ยวะ
นี่เนาะพี่น้อง ออนก็ได้ใบตองมาห่อเฮ็ดข้าวต้มเนาะ แล้วก็นี่เอามาปลูกต้นนางกวัก ปลูกควักเงินควักคำ ยายเราให้เนาะ มันก็มีกล้วย มีมะพร้าวก็ไปป่นกันจ้ะ <laughs> แล้วก็นี่เลยผักที่เราไปเอามื้อนี้เนาะ ไปป่นสวนยายนี่ ผักขาวทอง คลิปนี้ออนก็ขอจบเพียงเท่านี้เนาะ เดี๋ยวออนสิมาเก็บนี่ให้เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ ก็กราบสบายดี สวัสดีเด้อพี่น้องเด้อ